ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนวันนี้วันหยุดสบายๆนะนะครับ ผมก็อยากจะมาเล่านะครับ เรื่องที่อาจจะนอกเหนือจากหุ้นบ้างนะ ก็พอดีผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมกิจการโรงแรมแมวนะครับ ของเพื่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวนะให้ดูหน่อยนึง อ่านะครับ ก็ปรากฏว่าก็ได้ได้แง่คิดเกี่ยวกับการลงทุนอะไรพอสมควรเนาะก็คือเพื่อนผมเนี่ยก็ลาออกจากงานมานะครับ มาทำกิจการโรงแรมแมวนะ ก็เรียกว่า อ่าเอาตึกแถวมาทำนะครับ เอาตึกแถวมาทำทีเนี้ยก็คือรุ่นผมเนี่ยก็จะอายุประมาณสักสี่สิบปลายๆแล้วนะครับ ก็เรียกว่าลาออกจากงานมาเพื่อที่จะมาทำกิจการส่วนตัวนะ เพื่อที่จะทำกิจการส่วนตัวบางคนก็อาจจะรู้สึกไม่กล้าเนาะแต่ว่า อ่าเพื่อนผมเขาก็ออกมาทำนะครับ พอออกมาทำปุ๊บตรงเนี้ยก็เขาก็ตึกแถว ซึ่งเขาก็ซื้อมาในราคาที่ไม่สูงมากอ่าผมตีตีเป็นตึกแถวที่คือโรงแรมแมวเนี่ยเราสามารถโปรโมทผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ใช่ไหมอาจจะทำเลแบบไม่ต้องดีมากนะ ซึ่งตึกแถวในราคาที่ย่อมเยาล้านกว่าบาทสองล้านไม่เกินสองล้านเนี่ยผมว่ามีนะมีนะครับ ซึ่งก็สมมุติว่าอ่ะเราต้นทุนหนึ่งล้านบาทนะในทำเลที่อาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องติดถนนหรืออะไรนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับ เอามาซอยย่อยเป็นห้องนะครับ ห้องห้องแมวเนี่ยก็อย่างที่ผมไปดูของเพื่อนเนี่ยผมว่าก็ต้องมีประมาณสักอย่างต่ำนะอย่างต่ำผมว่าต้องมีสี่สิบห้องนะครับสี่สิบห้องนะครับสี่สิบห้องเนี่ยสมมุติว่าเราให้เช่านะครับให้แมวอย่างเช่นช่วงเทศกาลแบบเนี้ยสงกรานต์เนาะคนเลี้ยงแมวเนี่ยอาจจะกุ้มใจนะว่าเออทำยังไงดีแมวเราแบบเรียกว่าไม่ได้อยู่กับอ่าเขาเรียกว่าเอาไปก็ลำบากบางคนไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยเอาไปไม่ได้เลยนะก็จะต้องเอามาฝากใช่ไหมครับเอามาฝากเนี่ยอ่ะสมมุติว่าเราคิดคิดอยู่ที่ผมผมสมมุติเป็นตัวเลขเล่นๆนะ <laughs> ไม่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 ได้เป๊ะนะเพราะว่าอ่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นของเพื่อนผมอะนะนะครับก็อ่ะสมมุติผมสมมุติตัวเลขเล่นๆวันละวันละนะรวมอาหารรวมอ่าดูแลจัดการทุกอย่างนะสาสุขลักษณะทุกอย่างนะวันละห้าร้อยนะครับผมไปเจอเพื่อนวันนี้ปรากฏว่าเต็มนะเต็มทุกห้องนะอ่ะสี่สี่สิบก็คูณนะลองคูณเล่นๆดูนะลองลองผมให้เป็นไอเดียนะครับเผื่อใครที่อยากจะลองทำดูสี่สิบคูณห้าร้อยอ่ะมันก็ได้วันละสองหมื่นนะอ่านี่ผมคิดเล่นๆนะวันละสองหมื่นอ่ะสมมุติว่า occupancy นะ occupancy สามร้อยห้าสิบวันเนี่ยเราเอาครึ่งหนึ่งพอนะครับครึ่งหนึ่งก็คืออ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบวันพอเอาสองร้อยวันแล้วกันสองร้อยวันนะคูณสองร้อยนะตัวเลขนี่ปีละ ปีละนะ นะครับ ปีละ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเลขตัวเลขเนี่ยมันก็ อย่าไปจริงจังกับมันมากนะ <laughs> ผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้แล้วอาจจะเป็นไปไม่ได้ แล้วปัจจัยมีเยอะ นะ ปัจจัยมีเยอะคือเพื่อนผมก็ทำด้วยตัวเขาเองไง ไม่ได้บอกว่าเขาได้เท่านี้นะ ไม่ได้บอกว่าเขาได้เท่าไอ้ที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะ แต่ว่าคือเขาทำเขาทำด้วยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ด้วยตัวเขาเองนะครับ ก็เลยทำให้ต้นทุนในการค่าแรงหายไป แล้วก็ความดูแลใจใส่ แน่นอนว่าต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเขาทำด้วยด้วยตัวเขาเองไงนะ เขาก็ต้องดูแล สมมติเราไปจ้างลูกจ้างเนี่ยเขาจะดูแลดีเท่ากับเราดูแลเองก็ไม่ได้ แล้วเขาก็มีสาขาเดียวนะ ก็ลองดูนะครับ เผื่อเป็นไอเดียนะ ในการที่ว่าเราจะหาอาชีพอะไร แต่ว่าผมบอกเลยทุกอย่างมันไม่ง่ายนะ ก็ผมก็จะทำคลิปประมาณนี้ว่าเออลองเพื่อนๆลองดูซิว่าเราเนี่ยอยากจะไปทำอะไร อาจจะเป็นเสริมก็ได้ อาจจะเป็นอ่าจริงจังก็ได้นะ ลองดูนะครับ ลองดูนะ ขอประชาสัมพันธ์แนะนำหนังสือเปลี่ยนชีวิต การลงทุนด้วย วี ไอ Hybrid นะครับ ก็ตอนนี้เป็นหนังสือขายดี มีจำหน่ายตามร้านหนังสือทั่วไป ซี เอ็ด บี ที เอส ไนน์ อิน นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็สั่งซื้อออนไลน์ที่ ซี เอ็ด ได้เลยนะ นะครับ ซี เอ็ด บี ที เอส ไนน์ อิน มีออนไลน์หมดนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะ สมัครสมาชิกเลี้ยงกาแฟแก้วใหญ่กับทางช่อง วิดีโอในแว่นนะ ช่องช่อง YouTube นะครับ ก็ดูที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วก็อาจจะมี ถ้าเลี้ยงกาแฟแก้วใหญ่นะ จะมีอีบุ๊กแถมให้หนึ่งเล่มนี่แหละหุ้นหมื่นล้านตัวต่อไปนะ เป็นอีบุ๊กนะครับ เป็นอีบุ๊กนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยมีไอเดียดีๆอะไรผมก็จะ ลองเอามาเพื่อให้คนไทยเนี่ย ขยันทำมาหากินนะครับ แล้วเศรษฐกิจไทยก็จะไปต่อนะครับ สวัสดีครับ